โอ้ยมีแต่วิตามินซี จะได้กิน ดีใจไร ดีใจวะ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 มึงกันหน่อย ดีใจไร เฮ้ยไหนทำท่าดีใจสิ ทำอย่างนี้ ทำท่าดีใจนี่แหละเนี่ย ไหนทำให้ยายดูก่อน จ้า ดีใจสิดีใจสิดีใจทำยังไง เอาโอ้ยโทรศัพท์ยายอีกแล้วโอ้ยเผลอกับว่าไรแต่ยายเอาให้นะคะ ดีใจไรโอ้ย โอ้ได้ยังได้ยังได้ยัง ได้ยัง เอา กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน ดิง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 นี่ใครคะรายงานตัวสิสวัสดีก่อนนู่น นู่นน่ารักไหมน่ารักทำน่ารักสิ หมูได้ดาวแล้ว ขอบคุณนะคะ อย่านะ ไปกัน ว่าไงนะยายว่าอย่างไงนะอย่านะอย่านะ อย่าเลยจะตี ใครทำ ใครทำนะ อะไร ไม่ออกไปมีไลออนอยู่ข้างนอกไลออนจะกัด ไลออนจะกัดนะคะ กัดตรงไหนกัดตรงไหนไลออน โอ้ย ไลออนเดี๋ยวไลออนเรากลัวไลออนนะลูกนะ เดี๋ยวค่ำๆก่อนแล้วค่อยออกไปเล่นข้างนอกนะคะ เอา โอ้ อย่าอย่าอย่าไปจับอย่าไปจับ สวัสดีค่ะโอ้ยน้องเพชรนี่ สุดยอดอีหลี No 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 จ้า ไม่ไปล้างไปล้างวันนี้ เฮ้ยดิ้ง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  โอ้ ค่อยค้างไว้เลยค่อยค้างไว้ในห้องเลย ค่อยค้างไว้ในห้องเลย เออจ้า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  ขังไว้ในห้องเลยพี่น้อง เออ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 กองก้นพ่นพ่น เออเอาเฮ็ดทุกแนวเอาเอาเอาเอ้ย อี เออไปไปไป เออไปไป แน่แน่ กวนเขา กำลังขึ้นฮอดเลยจ้า พลอยโอ้ อ๋อ โอ้โอ้อาร์ตอาร์ตไม่ใช่ลูกอาร์ตอาร์ตจ๋า มามา มาอาร์ตจ๋าโดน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 ซักแล้วโดนซักแล้ว ยายบีอยู่ข้างนอก อันข่อยบ่ให้เลาเอา ให้เลาเอา เลาให้กินแต่นมลูกข่อยฮาก เออ ข่อยเลยเอาห่างๆ ข่อยเลยเป็นผู้เอาเอง น้องเพชรฮากสองมื้อ ต่อกันสามมื้อ มื้อย้ายไป อสม. นั่น ลาวอัน ลาวเล็ง มาในมื้อวานนี่ก็เลยบ่เล็ง เลยให้เขากินปกตินะ No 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 ตกใส่ ตกใส่ ตกใส่ซะเนาะ เออ โอเค โอเค เอาไว้ค่ะ เอาไว้ค่ะ ป่าไป ไป ไปไหนลูก ไปไหน ไป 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 โอ้ ไปไหน ไปไหน โอ้ เอาอะไร เอาอะไร เอา ยายเอาให้ โอ้ จูงมือเขา จะเอาอะไร โอ้ ยายเอาให้ไป หนูจะขึ้นข้างบนเหรอ หนูจะขึ้นข้างบนบ่ ขึ้นข้างบนบ่ ไป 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 เอา ไป ไป นั่งซื่อๆ นี่บ่หยังที่นั่งบังปลั๊กไฟไว้ เขาสอบมาแง น้องน่ารักมากค่ะ แน่ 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 เอ๊ะ เด็ก น้องควาย ผากนี่เลย ผากนี่ มันหยังอะลูกหลาน มันหยัง อุ๊ยเร็ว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  มึงมันมึงเจ้าเบิ้งเวลาเขายุ่งกันสองคนมึงเจ้าเบิ้งเอา เอาเจ้าเบิ้งเอา เจ้าเบิ้งซอยข่อยเด้อ เออเอา กัดกัดกัดใครกัด อันนี้ฟันสวย ยาที่ฟันบอสแคร์ขายยาที่ฟันให้พ่อสิ ยาที่ฟันบอสแคร์แปรงแล้วฟันขาวฟันสะอาด แปรงแล้วไม่มีกลิ่นปาก สดชื่นสดใส ยาที่ฟันบอสแคร์ ยาที่ฟันโอ้ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใจ ออกว่าอะไร เขาเล่นกันแต่ว่าเขารักกันค่ะ ตอนนี้คุณพ่อไลฟ์สดเหรอคะ ว้าวคุณพ่อค่ะ คุณพ่อไลฟ์สดเราต้องมีสองเครื่องใช่ไหมคะ คุณพ่ออยู่ไหนเนาะ อันนี้คุณพ่ออยู่ไหนคะ น้องเพชรน้องพลอยเป็นคนสามบ้าน สารคามซำสูง ขอนแก่น <laughs> พาไปใส่เขาก็ไปเบื่อเด็กหน่อยนี่ โอ้ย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  อ๋อพ่อบอยอยู่บ้านสารคาม ไลฟ์ป้าป๋าไลฟ์สดหน้าบ้าน โอ้ย พี่ใบเตย อ๋อ โอ้ยเนี่ยหลอกเขา <laughs> น้อง อึ๊บ น้องพลอยค่ะเมื่อกี้นี่ น้องพลอยเป็นคนพรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์บอสแคร์ให้ป๊าป๊านะคะ ตอนนี้น้องเพชรแล้วค่ะ ตอนนี้น้องเพชรไลฟ์แล้วค่ะ ตอนนี้น้องเพชรไลฟ์บอสแคร์แล้วค่ะ ตอนนี้น้องเพชรมาสิหันหน้ามาสิ น้องเพชรนะคะ โฆษณาให้คุณพ่อนะคะ น้องแฝดอยู่ซัมซุงค่ะตอนนี้ น้องแฝดมาหาโทรศัพท์ให้ยาย แล้วก็มาทำธุระก็มาซื้อ เขาเรียกว่าอะไรที่เขาเวลาที่เขาที่เทปูนเขาเอิ้นนี่ยังก็ แล้วก็ซื้อทอไปใส่นะ ซื้อของนะคะ อ๋อเข้าเจ้าขอเอา เมลอนหน่อยเข้าเจ้าขอเมลอนหน่อยเมลอนเนี่ยแล้วเนี่ยเมลอนเมลอนเมลอนนะเมลอนเลยเมลอนน้องเพชรเมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย
ไป
เออ